นี่คือร้านบุฟเฟ่ที่สายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับ คุณจะได้กินเมนูพรีเมียมทั้งเนื้อวากิว marbling score 9 นะครับ ล็อบสเตอร์ เนื้อพรีเมียมต่างๆ แล้วก็เมนูซีฟู้ดอีกหลากหลายนะครับ ในราคาธรรมดาเริ่มต้นที่ 1390 และพรีเมียม 1690 ราคาเน็ตแล้วนะครับ นี่คือร้าน Gentle Butcher สาทรนะครับ ที่นี่ก็จะมีทั้งบุฟเฟ่และ à la carte นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเน้นบุฟเฟ่ร้านจะตั้งอยู่ที่ตึกโครนอสนะครับ จอดบนตึกได้แล้วก็เดินลงมาชั้น G แต่บอกก่อนนิดนึงอันนี้สำคัญมากนะครับ ที่นี่จะต้องจองผ่าน Line OA @gentlebkk นะครับ หรือจองผ่านทาง Hungry Hub เท่านั้น ไม่งั้นจะไม่ได้ราคานี้นะครับ และนี่คือเมนูบางส่วนของเราในราคาบุฟเฟ่1690 ครับ เริ่มกันที่เมนูแรกแซลมอนคาปาชิโอครับ เป็นเมนูอาหารอิตาเลียนที่ใช้smoked แซลมอนหั่นบางๆ จะเสิร์ฟพร้อมผักสลัดและผลไม้ แล้วก็เมนูต่อมานะครับ เป็นไฮไลท์เลยเลยกัน นี่คือสเต็กโทมาฮอคครับ เป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับสำหรับท่านที่จองแพ็กเกจพรีเมียม 2 ท่าน รับเมนูพิเศษนี้ไปเลย 1 จาน เนื้อจะติดมันหน่อยๆ ด้านบน มาแบบเพียวๆ ซอสไม่ต้องเลย เพราะเนื้ออร่อยอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าบอกว่าโทมาฮอคมันรู้สึกหนักไปอยากได้เบาๆ แต่พรีเมียมก็แนะนำเป็นอันนี้เลยครับ Surf and Turf นะครับ เป็นวากิวบวกกับ lobster tail เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ จะเอาโทมาฮอคก็ได้ หรือว่าจะเอา Surf and Turf แบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวกุ้ง lobster เนื้อแน่นสดหวานมาก ส่วนเนื้อวากิวก็นุ่มละลายและหอมมากๆครับ เมนูต่อมาเป็น bone marrow ครับ มาพร้อมกับซอสอิตาเลียน vinaigrette และของดองต่างๆ ในไขกระดูกก็จะมีรสชาติที่มันและเข้มข้น ปรุงรสด้วยกระเทียม เกลือพริกไทยและเครื่องเทศต่างๆ Gentle Butcher เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ